เวลา 10:48 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารอุทยาน องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก ทรงเปิดการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระดับชาติ ประจำปี 2566 สาขาคอมพิวเตอร์และสาขาเคมี ครั้งที่ 19 ในโอกาสครบรอบ 100 ปีวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์จัดขึ้นเพื่อยกระดับมาตรฐานการเรียนการสอนวิชาคอมพิวเตอร์และวิชาเคมีในศาสตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์ของประเทศไทยให้ทัดเทียมนานาประเทศ อีกทั้งคัดเลือกนักเรียนให้ก้าวเข้าสู่การแข่งขันในระดับนานาชาติ กำหนดจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 22 ถึง 26 พฤษภาคม 2566 ภายใต้ความร่วมมือและการสนับสนุนจากมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ และพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์หรือสอวน มีนักเรียนตัวแทนจากศูนย์สอวนทั่วประเทศ นักเรียนจากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือสสวท อาจารย์และคณะทำงานฝ่ายต่างๆ เข้าร่วม 649 คน ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์จัดแสดงพระประวัติ พระกรณียกิจ และพระกรุณาธิคุณด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ศึกษา และการส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ ทรงสนพระทัยโครงการจัดส่งเยาวชนไทยไปร่วมแข่งขันโอลิมปิกวิชาการตั้งแต่ปี 2532 และทรงแสดงความยินดีแก่เยาวชนไทยที่ได้รับรางวัลและใบประกาศเกียรติคุณทุกครั้ง นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในชุดพระผู้สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนชาวไทย และชุดพระทรงเป็นมิ่งขวัญในดวงใจมหาวิทยาลัยนเรศวร และนิทรรศการผลงานของมูลนิธิสอวน จะแสดงการดำเนินงาน โดยมอบให้มหาวิทยาลัยส่วนภูมิภาค 11 แห่ง และโรงเรียนในเขตกรุงเทพมหานครจำนวน 6 โรงเป็นศูนย์สอวน เพื่ออบรมและคัดเลือกนักเรียนเข้าไปแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระดับประเทศต่อไป
วันที่ 19 พฤษภาคม 2566 ภายหลังจากศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ พระราชทานพระวโรกาสให้ ศาสตราจารย์เจอรันส์ ลีส รองอธิการบดีฝ่ายกิจการวิจัย นวัตกรรม และความร่วมมือระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัย University College London หรือ UCL สหราชอาณาจักร กล่าวถวายการต้อนรับ ในการเสด็จไปทรงหารือเกี่ยวกับการวิจัยด้านโรคติดเชื้อ และย้ำถึงความร่วมมือที่ใกล้ชิดระหว่างประเทศไทยกับมหาวิทยาลัย UCL แล้ว จากนั้นทรงรับฟังบรรยายเกี่ยวกับการวิจัยด้านภูมิคุ้มกันในระดับเซลล์ จีน และการดัดแปลงพันธุกรรม จากผู้เชี่ยวชาญของสถาบันภูมิคุ้มกันและการปลูกถ่ายอวัยวะ มหาวิทยาลัย UCL ซึ่งเป็นองค์ความรู้ใหม่ที่เกิดขึ้น ที่จะนำไปสู่การรักษาผู้ป่วยในอนาคต โดยศาสตราจารย์คอเดียเมาริ ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิคุ้มกันวิทยา ภาควิชาการติดเชื้อและภูมิคุ้มกัน ได้บรรยายสรุปเกี่ยวกับงานวิจัยด้านการป้องกันผลกระทบต่อลำไส้ ที่เชื่อมโยงกับระบบภูมิคุ้มกันอัตโนมัติ ศึกษาค้นคว้าภาวะรั่วในลำไส้ของคนไข้ที่ป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ซึ่งก่อให้เกิดการอักเสบและมีผลกระทบกับอวัยวะต่างๆ รวมทั้งมีผลการวิจัยที่พบว่าการรับประทานผักหรือผักใบเขียวจะช่วยลดการอักเสบได้
So we know that we hear every day from the news that eating healthy is very good for us, in particular if we eat vegetables, green vegetables, colorful vegetables. That's what we always bombard by the news. But how? What do we eat influence our well-being? And in particular, how can we harness what we eat in order to restore the defect that some of the patients have in their gut? And so the idea is that we got bacteria in our gut, and they're very important because when you eat, we all eat fiber, they cannot be digested. We don't have the enzyme to digest the fibers, but we do have bacteria that digest this particular fiber, and they convert this fiber into three very important chemical mediators. I know that many of you, including your Royal Highness, are chemists, so you know exactly what I'm talking about, into acetate, propionate, and butyrate.
นอกจากนี้ ดร.ลอร่า พาเลต ผู้นำกลุ่มวิจัยสถาบันภูมิคุ้มกันและการปลูกถ่ายอวัยวะ ได้บรรยายเกี่ยวกับงานวิจัยระบบภูมิคุ้มกันในตับ และการเกิดความผิดปกติในตับ ทั้งจากการดื่มแอลกอฮอล์ โรคอ้วน และโรคไวรัสตับอักเสบ อีกทั้งมีศาสตราจารย์ลูซี่วอลเกอร์ ผู้เชี่ยวชาญการควบคุมภูมิคุ้มกัน บรรยายถึงการค้นคว้าวิจัย เกี่ยวกับการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันในผู้ป่วยโรคเบาหวานประเภทที่ 1 ซึ่งมีสาเหตุจากระบบภูมิคุ้มกันทำลายเซลล์ที่ผลิตอินซูลิน โดยกำลังศึกษาแนวทางการรักษาภูมิคุ้มกันแบบใหม่ ที่เน้นปกป้อง T-cells ที่สามารถช่วยป้องกันการเกิดโรคเบาหวานได้
Over the last 6 years or so, My lab has been developing a new immunotherapy approach that actually spares the protective T cells. So we discovered signals that would promote the survival of these regulatory T cells, and then we give a second drug at the same time as the first therapy. So we still get this decrease in the disease-inducing T cells, but actually we now spare these protective cells. And you can see here that the therapy that was tested decreases these regulatory T cells, but our new immunotherapy approach doesn't. And we've tested this now in preclinical models of diabetes, and we get very impressive protection from diabetes in these models, and we're now moving to try and test this in people. So this is still fairly new discovery research, but actually therapies that target T cells are already starting to show promise in the clinic. And in fact, first ever immunotherapy for type 1 diabetes was just given FDA approval at the end of last year.
ซึ่งงานวิจัยของสถาบันภูมิคุ้มกันและการปลูกถ่ายอวัยวะ มหาวิทยาลัย UCL ดำเนินการเป็นไปในทิศทางที่จะช่วยพัฒนาสุขภาพอนามัยที่ดีของประชาชนและมวลมนุษยชาติ นำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนทั้งในระดับประเทศและระดับโลกในอนาคต โอกาสนี้ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์เจอรันส์ลีส รองอธิการบดีมหาวิทยาลัย UCL ฝ่ายกิจการวิจัย นวัตกรรม และความร่วมมือระหว่างประเทศ เฝ้าถวายของที่ระลึก พร้อมกับพระราชทานของที่ระลึกในการเสด็จเยือนมหาวิทยาลัย UCL ในครั้งนี้ อันแสดงถึงความใส่พระทัยในการแสวงหาความร่วมมือด้านการวิจัย และการคิดค้นนวัตกรรม ร่วมกับสถาบันชั้นนำระดับโลก เพื่อนำความก้าวหน้าไปพัฒนางานวิทยาศาสตร์ การแพทย์ และการสาธารณสุขของประเทศไทย ให้เทียบเท่าระดับสากล อีกทั้งเป็นการเสริมสร้างมิตรไมตรีระหว่างประเทศให้มีความแน่นแฟ้นต่อไป
เวลา 19:32 น.วันที่ 20 พฤษภาคม 2566 ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐฝรั่งเศส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมง ทูนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังห้องแกรนด์ซาลอน โรงแรมคาร์ตันคานส์ เมืองคาน สาธารณรัฐฝรั่งเศส ทรงเป็นประธานในกิจกรรมส่งเสริมภาพลักษณ์ธุรกิจบันเทิงไทย และสร้างเครือข่าย หรือไทยไนท์ในงานคานฟิล์มเฟสติวัล 2023 โดยมีนายกิรติ รัชโน ปลัดกระทรวงพาณิชย์ นายภูสิทธิ์รัตนกุลเสรีเรืองฤทธิ์ อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ นางปรียากรสังฆวณิชผู้อำนวยการสำนักพัฒนาและส่งเสริมธุรกิจบริการ และผู้ที่เกี่ยวข้องเฝ้ารับเสด็จ กิจกรรมส่งเสริมภาพลักษณ์ธุรกิจบันเทิงไทยและสร้างเครือข่ายหรือไทยไนท์เป็นหนึ่งในโครงการที่เริ่มสร้างสรรค์ที่กระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินการเป็นประจำทุกปี เพื่อส่งเสริมกิจการและผู้ประกอบการด้านภาพยนตร์ ในการสร้างเครือข่ายระหว่างผู้ประกอบการธุรกิจภาพยนตร์ของไทยและต่างชาติ รวมถึงต่อยอดความร่วมมือสู่การเป็นพันธมิตรทางการค้าในอนาคต ในการพัฒนาอุตสาหกรรมภาพยนตร์สู่ระดับสากล อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยเป็นธุรกิจบันเทิงหนึ่งในฐานะซอฟต์พาวเวอร์ที่จะสร้างรายได้และภาพลักษณ์ให้ประเทศ โดยเฉพาะจากการตามรอยภาพยนตร์ ปี 2565 มีคณะถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศ เดินทางเข้ามาถ่ายทำ 348 เรื่อง สร้างรายได้สูงถึง 6,400 ล้านบาท ซึ่งสูงสุดนับตั้งแต่มีการเก็บสถิติการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในไทย สะท้อนถึงความเชื่อมั่นในศักยภาพของสถานที่ถ่ายทำในประเทศ ความสามารถของทีมงานไทย และความสำเร็จของมาตรการสร้างแรงจูงใจ โดยมาตรการในการลดภาษีแก่ผู้สร้างภาพยนตร์จากต่างประเทศสำหรับค่าใช้จ่ายในการถ่ายทำภายในประเทศที่เข้าหลักเกณฑ์ โดย 5 จังหวัดที่ได้รับความนิยมในการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศ คือกรุงเทพมหานคร ภูเก็ต สมุทรปราการ เชียงใหม่ และพังงา โอกาสนี้มีพระดำรัสเปิดงานทรงกล่าวถึงความสำเร็จของประเทศไทยที่สร้างความเชื่อมั่นในศักยภาพของการถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศ และจุดแข็งของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย
One key reason for Thailand's success in attracting foreign productions lies in its stunning natural beauty and unique architectural diversity, which make our country an ideal location for filming. It is well known that Thailand offers an incredible range of locations that are perfect for any type of film or TV show, from bustling cities to idyllic countryside and beaches, from ancient temples to modern skyscrapers. But Thailand has much more to offer than an ideal setting. The country boasts a deep and talented pool of film creatives and technicians, from directors to actors, from producers to post-production and VFX experts. Thailand is home to some of the most skilled and experienced film professionals in the world. And of course, our hospitality is unrivaled.
In addition, our country provides state-of-the-art infrastructures and technologies, ranging from virtual production environments to cutting-edge animation, to visual effects and post-production services, just to name some. Thus, by filming in Thailand, producers not only gain access to beautiful and culturally rich locations, but also secure the opportunity to work with some of the most talented professionals in the industry. Thailand's strength, however, is not just limited to the creative side of the industry. Our government has recognized the great importance of the entertainment sector by promoting the film industry as one of the 5 sectors to be prioritized under the country's soft power policy framework. With 5 Fs, this forward-thinking public policy is placing culture and creativity at the forefront of Thailand's growth and development model. The 5 Fs include food, fashion, festival, fighting, and film. To this effect, the Ministry of Commerce is running a series of initiatives such as Thai Night to support the international export of Thai content and increase the footprint of Thai companies' overseas business. The aim of these programs is to generate in 2023 upward of 1.3 billion baht in trade volume, tripling the results of 2022.
จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงชุด Reflect to Connect จากเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One รุ่นที่ 10 และรุ่นที่ 12 ซึ่งสื่อถึงการสืบทอดและพัฒนาวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติ ผ่านยุคสมัยจากอดีตสู่ปัจจุบันและอนาคตที่ยิ่งใหญ่ ที่ต้องเข้าใจรากฐานตัวตน เพื่อปรับตัวให้ทันกับยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนแปลง เช่นเดียวกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยที่จะเติบโตได้ ด้วยการผสมผสานอดีตอันทรงคุณค่า และศักยภาพของคนไทยในปัจจุบัน เพื่อมุ่งสู่อนาคตอันไร้ขีดจำกัด สำหรับแนวคิดของปี 2566 คือ Thailand Transform การพลิกโฉมหนังไทยมิติใหม่สู่ภาพยนตร์โลก นำเสนอก้าวใหม่ทุกมิติในจุดแข็งของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย เช่น บุคลากรที่มีความสามารถ สถานที่ถ่ายทำที่สวยงาม และเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคที่หันมารับชมคอนเทนต์หรือภาพยนตร์ผ่านแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งมากขึ้น โดยพบว่าการรับชมบริการสตรีมมิ่งคอนเทนต์ของประเทศไทย ได้รับความนิยมสูงขึ้นอย่างมาก และมีผู้ให้บริการสตรีมมิ่งคอนเทนต์ลงทุนในคอนเทนต์ไทยถึง 3,700 ล้านบาท ซึ่งจะเป็นโอกาสสำหรับผู้ประกอบการไทยในการผลิตผลงาน เพื่อนำเสนอแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งโดยทักษะความเชี่ยวชาญระดับสูง ในด้านเทคนิค ฝีมือ และความคิดสร้างสรรค์ โดยสามารถสอดแทรกซอฟต์พาวเวอร์ของไทยในรูปแบบต่างๆ อาทิ วัฒนธรรม อาหาร และสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งจะทำให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยเติบโตจากระดับท้องถิ่น ไปสู่สถานะของผู้ให้บริการความบันเทิง และวัฒนธรรมระดับนานาชาติ